มาเลยเด้อแม่เฒ่าเด้อลูกเคยมาเลยเด้อ มาบ่ลูกเคยแม่เฒ่าเอ้ย เอาบาทนี่ เขาก็มีเคย เขาก็มีลูกสาว มันแสดงนี่นะ มาแล้ว แม่เฒ่าแก้วช่วยเปิดประตูให้ สันวันนี้เพื่อนทุ่งและเฒ่าแก่พร้อมพากันแห่ลูกเขยแม่ มา
เอาเคยมาเลยเด้อเคยขับรถมาแล้ว
เจ้าสาว ของหัวใจเลื่อนลอยเอาไปวันวิวา
เอาแล้วนะ มาหอดมาถึงเลยนะเดี๋ยวนี้
ถ้าดองน้องแพงเงินก็พอแต่งน้องอย่าเสียใจ ใจกันแล้วจะหามา
มาเลยเด้ อพร้อมแล้วบ่
แทนให้ ใจกันแล้วจะหามาแทนให้ หากว่าพอเท่าใด แม่เท่ามีพรย้อนยาใน พอเป็นลูกเป็นหลานแม่เท่าเอ้ย เจ้าบ่าวของอาย ใส่ผ้าสีไทยนุ่งผ้าไหมเพียงแค่ เจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีแดง เจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีแดง โอ้ยมาสมกันแท้สมกันแท้ กันเนอ
โอ้ยมาก่อนชุมบนเย็นนี่แหล้วเนาะมาวันนี้กลับมาคำมาคูณ มาเอา ของคำของคูณมาฝากแม่เฒ่านี่แล้วเนาะ เออ ผู้ว่าหลังนี่เนาะมีลูกสาวงามเออก่อนชุมบอนเย็นก่อนหังก่อนมี มาคำมาคูณนี่แล้วเนาะเอา
ลูกเคยมา
เชิญเลยโลกวันที่ได้ลูกแห่ในมือนี้มือปักคุณสุ่มเย็นแท้ๆเชิญ เชิญพร้อมกันทุกท่านเออ
เอา
เลยประตูที่เอา
ไป
เชิญเชิญ
หนึ่งสองสามเอา
อ้าว ก้าวขึ้นที่หนึ่งหาบขึ้นมา สู่ไม่เท่าเนาะสู่เฮือนสู่ซานเออ
เอา ไป แล้วเลยที่ จับจับมานี่เออ
จับเด้อจับเด้อจับกำ เออย่างขึ้นคันที่สองนี่เอารถวิโก้มานำพร้อมได้นี่เออ
Disconnect.
เอาคันที่สามเป็นคันประกุมสุมเย็นละบาดนี่อ่า เออคำมือคูณแท้ได้มือนี่เด้อ
สายเจ้าของไม้เนี่ย
มือหังมือมีมือสิได้ลูกเพ
ฮะ ที่ที่ที่นั่นน่ะ
ไปแหละ
แล้วบอกให้ได้ไปสู่ความก่อนมันได้ เฮ็ดได้บ่ เออ นั่นบ่ เคยบ่ได้อัน
เคยเคยใส่ไฟ
เคยใส่ไฟ
เคยลูกใส่ไฟลูกมดช้อนแหละจับจับนับกัน
แล้วสิ เออเอา
จับนับกันลูก
ผู้เมียนี่ก็จับแขนผัวนี่ใส่ใส่น้ำกันเออจับน้ำกัน
เออจับแขนจับนับกัน เออ
เออ เออใส่
ได้เหรอ ให้มันติดซะก่อนลูกติดแล้วจะไปตรงไหน
แล้วที่พระเขาเคย
แต่งเงิน
พาเขา
ตัวนี้เลยไทยเนี่ย
พาเขา
ไทยมันสิ
เอา นั่งลงไปนี่ นั่งลง
นั่นกับ
เออ
เออเออไพ่นั่นอีก
ปากคิดปากจำ พรอันใดประเสริฐมอบให้คู่บ่าวสาว
ไข่น้ำไข่ที่เขาได้บาทเอาหอดที่โต๊ะเลยเนาะ
ขายน้ำขายติ๊บเขา แมน
เออเอา
เอาขายติ๊บเขาขายน้ำ
เด้อ
มอบพระขวัญ
แล้วบอกขายแล้วบอก
ขายแล้ว
จะมอบเป็นบ่มอบให้คอยนี่ครับขวัญนี่เป็นบ่
เออ เอา
หรือ เออจะมอบให้คอยเออเอาจับเด้อเด้อจับเด้อเคยจับจับเด้อจับเด้อ
เออ อ่า อันนี้พระขวัญนี่เนี่ยพระขวัญ หัวแก้วเมียทิพย์ได้นี่ได้เออได้มอบให้เฒ่าให้แก่ให้ขอพรนี่แหละพรอันประเสริฐนี่แหละตัวใดเพิ่นเว้าเพิ่นว่า
จับเข่าพักควันพุ่นแม่
ให้เป็นพรที่ประเสริฐให้แก่คู่บ่าวสาวเด้อขอฝาก
จับกันจับพักควันไว้ จับกับเมียผูกแขน
ต่อต่อกันจับต่อต่อกันเด้อ
ขันนี้เป็นขันที่ พาหังพามีแหล้วเนาะขันนี้เป็นขันค้ำขันคูณมอบให้ทั้ง พรพรนี่แหละ มีหยังกะอันใดจบอันใดงามก็มอบให้เพิ่นนี่แหละเนาะเป็นพรอันประเสริฐเอากันมอบแล้วบัดนี้
สาธุเอา
สาธุเอา
เด็ดพอดีเขาทีนี้เลยเนาะ
เอาพิธีเลยแล้วแหละ
เออ งามเลยเนาะ อืม แม่ผู้เด้อเจ้าเดียวเด้อเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสาวันทาบูชาบูชาธัมมาบูชามหาเตหะสันต ธุสังฆบูชามหาโภคาบูชา มาลาพุขัง
ใช่กระยาเจ้ามาโลดนั่งโลด
อหังบูชาทาเม
เจ้าหน่อยชุบเจ้าสิได้ลูกใต้เสื่องได้นั่งโลด
นะโมตัสสะภะ
เออเอา
นั่งโลดให้เพิ่นใต้เอง
คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส
เออ เอาถือไว้ลูก
นบเลยนบสูงๆแนมมึงเทียนบุแหละ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
แนมมึง
เออ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิ
ห้ามแนมหันแนมนี้
แนมตรงๆ
ตังยาวานิปนังสนังกตาเมธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังลาเมนิสนังสนังกสาเมสังฆัง
ใจเที่ยงใจตรง เออย่อขึ้นอีก ให้ไป ให้ไปมือให้ช้ำคิ้วเลยลูก
อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิปนังสนังเตชีวิตังยาวานิปนังสนังกสาเม
เออ
ตาตีนัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิปนังสนังกสาเม อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจารณะสัมปันโน ทุกขโตโลกาวิทุอนุตตโรภูริสาธรรมทาธารติตถาเทวามนุษย์นังพุทโธภะคะวติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปนานิโกปัจจตังวิทัพโพ
เสียงอพรนี่คือบ่อยากเรียนจากไหลไปได้เฮ้ย
วันโยหิติ
เพิ่มไปเบิ่งดูจักจอกจักใดวะ
สี สีสีสดใสชมชื่นอื่นอื่นกองผ้าไหมเอาใช้เสียงดังไปอยู่บ่ขาดมหาสังกาศเปลี่ยนราศี เป็นฤดูดีแถมท้ายพระสุริยะย้ายเข้าสู่ละคุณสาราตการผ้าขาวผ้าทองนักผู้กองวันดีเป็นวันมหาเศรษฐี
เล่นบ่มันไฟ
อามุตโชคโตกใบนี้แม่นโตกใบจันขันใบนี้แม่นขันใบแก้ว เท่าแก่คุณนางเพิ่นเลิกมาได้แล้วผู้ที่แต่งผ้าขวัญมีแต่ผู้สมควรแม่ค่ำกับแม่แก้วมีสองคนนี้แล้วเพิ่นเคยแต่งผ้าขวัญเพิ่นจึงได้มวนมาตกแต่งแล้วมีเหล่าแก้วใส่ผ้าขวัญมีทางผู้พังและหมากจีบข้าวตกตีลีบเหล่าดามาลาหอมหัวเมาเข่าตุ่มกล้วยและใบสีมีไข่หน่วยดีเทียงปอดเป็นยอดแก้วกิ่งผ้าขวัญตามกระบวนเขาคุณนางแต่งไว้ มีดอกไม้เปียกดาวเรืองขาวเหลืองแดงปั๊มพองปลายขาวอ่อนลอยไว้เป็นย้อย
บัดเพิ่นมอดไฟบัดสุดท้าย
บ่เป็นฝอยแต่หากเป็นเช่นเท่าแก่เพิ่นเลือกมาไว้ให้ผู้แก่ผู้เท่าจื้อทั้งสองไม้เป็นดองสองพายเป็นขัวกายสองทาง ทางภายนางและภายเท้ายกขันพร้อมเพียงพอยกขันขอชมมาเจ้าโคตรโทษใจไว้เงินขาวลูกสาวกกเพิ่นคาถาหลายแสนโก เป็นเงินในแขนเป็นเมาเพิ่นใส่แขนเป็นแหวนเพิ่นใส่ก้อยเป็นชอยเพิ่นใส่คอขอเป็นดองหักจริงขอให้ลูกเกี่ยวกิ่งได้ดังความประสงค์ ในวงสาการเมืองปูเพิ่นหูแล้วตกแต่งขอให้สองจงแพงเป็นผัวเมียอยู่กอดจนเจ้าฮอดจนตัวอวสานถึงอุลาและเฒ่าแก่เจ้าพ่อลุงตาเพิ่นใจเชิญเอามานั่งอยู่ในถาดเพิ่นได้หาโอกาสมอบรับให้ผู้กานี่เป็นหมอพาม สองเอาความดีความงามมาเฮียงห้องเอาขวัญทาวัน และนางพวงว่ามาเยอะขวัญเอ้
มาเด้ อควันเอ้ยทุกข์ยากกำลังมาแต่ไก่แต่ป่าผู้ว่า
ย ขอ เพื่อเจ้าทั้งสองอย่าได้ไปเดียวดิ่งแก้มคงพนาขวัญเพื่อเจ้าทั้งสองอย่าได้ไปเดียวดิ่งส้มสู้นางหลวงขวัญเพื่อเจ้าอย่าได้ไปอยู่นำลำป่าผู้ใหญ่ขวัญเพื่อเจ้าอย่าได้ไปสองใจชมสู้ตัง
ลูกว่าวันอื่นมันก็มามื้อนี้มื้อสันวันดีแหละ อย่าทุกข์อย่ายาก
ว่ามาเยอะขวัญเอ้
มาเด้อควันเอ้ยอย่าทุกข์อย่ายาก
ย เดินจะมาขนมถอยทั้งบ้านมีหอ
มาอยู่เรือนอยู่ซาน
มีผ้าแผลมีกระแส
มากินไก่ผู้โอบขันกำลังเล่าไก่ผู้เฒ่าขันกำลังเฮือนแหละมื้อนี้
ก้อย กระจำน้อยใส่หูมีทั้งต้นหัวตาทุกบาทมีทั้งเงินทองทั้งคำเหรียญดาบมีทั้งดวงดอกไม้กันกองอินแฝงมีทั้งดวงมาลากินหอมหัวเมามีทั้งจำปาถอยจำตีดอกจะเดือเรือเรือเลื่อมผ้าขันแก้วได้แต่คุณเจ้าผู้คุณมักล้นได้มาหัวเมียงสองเชิญเด้อเชิญจะมาส้มดวงหอมสู่วันเรื่องเลยเชิญจะมาส้มดวงดอกไม้ทะเลเต้หอมหอมมาอ่อนซ้อนจะมุงบันกังในห้องบนที่นอนมีจะอาพรผ่าแพ้กระแสแม่เต่าแตง
มื้อสันวันดีแหละ
คุณแฝงไว้ถ้าเจ้าเคยแก้วผู้ที่มาว่ามาเจอกันเด้อ
มาเด้ อควันเอ้ยผูกแขนเอาลูกเอาหลานเด้อผู้เฒ่าตานายก็ได้
มีทั้งไข่ไข่ข้าวขัน มีเต่าแก่นางดอกเป็นดังตำสูง
อายเอ้ยน้องก็ได้
ถุงมูตายายเฒ่าสอดทอเสียงงูนังตาเจ้าคนกว้างที่มา ให้จะมากินไข่นี่ก็แต่หัวมันมีทั้งกล้วยกินจันหอนสะอ่อนซ้อนหน้ามาแล้วให้อยู่ดี ให้เจ้ามาชมเชยคู่ข้องขันแก้วขันเจ้ามาหอแล้วทัดดอกชมพูบานจุมสีแม่นดอกขัดเข่าทัดดอกเข่าควบตาเกษางามต่างไร เตรียมเท่าไม้วันดีงามสมถีสอง้เท่า
โอ ยเสียงม่วนเด้หมอคอนนี่เนาะ
ที่ที่เข้าอินแปง
เออมันซ่อนเด้
ให้เป็นผัวแพงมาตา มื้อนี้วันนี้ ว่ามาเจอ
มาเด้อควันเอ้ยมือสันวันดีแหละมาเต้ามาโฮมแหละ
ให้เจ้ามาค้าเกตเข่ ทัดดอกบัวละพันให้เจ้ามาทาน้ำมันแม่เจ้าแต่งไว้ให้เจ้ามาทัดดอกไม้คมเกตช่วยรวยม้วนบัวยาวประสงค์ใส่ซองพวกพี่น้องบ้านไกลยังคอยหาสาวจิตาบ้านเหนือยังคอยลำนาเพิ่นตาเจ้า บุญกว้างสู่ฟ้ายให้เจ้ามาเจอง่ายพาขวัญไปหมอบอกให้ว่ามื้อนี้เป็นวันดี คอยจะเชิญสมศรีให้มานอน
เจ้าสาวนี่
ให้ได้
ขับเลยจะเบา
เจ้าเป็นเคยให้เจ้าทำ
จึงเลยมันข้างเลยจะเบา
ไล่ไก่เดินว่าเธอไล่หมาเดินว่าเตะไล่วัวไล่ควายเดินว่าเธอเจ้าจะได้ชื่อเตเตียวชื่อ เจ้าจะด่าเจ้าโกเจ้าจะได้
ข้างเลย
รับสิ่งใด ให้เจ้ามีใจใสต่อนางแก่ไทยเจ้าเป็นไปให้หักแม่ผัวเจ้า
ที่สุดแล้วบัดนี้
เด้อมาเด้อมา โอ้หาเงินเด้อพ่อกลับไม่หา
มันยืนมันยืนอ่าเดียวเดียวมันได้ลูก
เด้อ
สาธุ
ใช่เออ ใจเลย ไม่
หายังเลยนี่
บ่แล้วไก่ไม่ โอ้ไก่ใจ
ไก่ไม่
เอาตัวนั้น
ไก่โค เป็นผัวใหม่เมียใหม่ยามนอนเนี่ยจะสินอนใกล้ผา
นอนใกล้คู่
เขา
โตลงมาโลก
บนนอนแล้ว
มาเมื่อนั้นทุกอย่างคนตุ่มตูบนทั้ง อาจจะมาถึงกลางตัวแม่
โอ้ยสงสัยอยู่มือสั่นอยู่เลย
มาเด้อ
มือสั่นยกยกอยู่
นี่นี่แหละลูกไผ่ผมจะเอาไปทางลาวนอนเทียมขามเลย
คำโอมัว
บ่ได้ลืมเนี่ยมือสั่นยกอยู่
มีแม่ของทั้งคนมีเป็นมหาเศรษฐี
ธรรมดามันตีขึ้นมา
มันแก่เลยมันมันแก่แก่แก่ เวเด้อเรื่องในนอกของว่าโอมัวมุมะมุมะโตมันจะที่รีโกโตเด้อ เออละมา
โคตรลุงตาทั้งสองฝ่ายโดย พยานช่องหน้านอกนั่นทั้งที่เขาแก่
แย่งซึ่งกันและกัน นักหน่อย
อายุ
อภัยให้กัน
ซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงเลยลูกเอ้ยเป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว
นี่เอา
เออเป็นตัวแทนเป็น
ครอบครัวใหม่
กันเลย
สร้างครอบครัวใหม่ ให้เป็นครอบครัววัฒนธรรมเลย เข้าใจหรือว่าวัฒนธรรม การเว้าการ
ช่องยาจะบ่ลืมนะ
เออให้นี่แหละ
ของไทย
เว้าเจ้าแหละ
ของมาของหมอนะ ผัวเดียวเมียเดียวได้ผัว
เขาเริ่มผม
เมียแก้ว ผัวยิบเมียแซว พวดตำเจียวเมียยิบใส่ตา
เรียกว่า อายุอะไรเงินพากันนอนเว้นเด้อเดี๋ยวก่อนนะแม่นบ่
กันกันว่าโบราณตัวไหนมันสิบังโพด
หลัก
มันสิแปลบ่ได้มันสิ
เอาแบบเอาอย่างพ่อแม่นะพ่อแม่เฮ็ดได้
ใหม่ให้มีใช่ทิฏฐิโชคประสิทธิศาสตร์ได้พร้อมพรแก้วสี่ประการคือว่าอายุวนะสุขะอายุนั่นให้จะยืนน้ำมันพันภาษาจะได้หลายให้หลายอายุหลายกว่าเก่าถึงเท่าอดพันวันนั้นให้เจ้าได้สีสันเหลืองคือท้องธรรมชาติสีสลาแก่เจ้าอย่ามีเจ้าหมดมองทุกผู้ลีอย่ามีมาต้องพ้นไฟอย่าว่าพาเกาะอย่าเว้นเว้นใกล้อันนี้เว้นทางไกลทุกครั้งนั้นให้ได้นั่งนอนกินทั้งที่สีเงินทองให้อังเฮือนคุณเจ้าเงินให้ไหลมาเข่าชนะสารนำรอยโกดโทษจะพานมาจะต้องให้บุญยู่ทรงน้ำพลังนั่นให้มีเหลือหลายเหมือนพ่ายสารทางทางกายทางใจพร้อมทั้งสติปัญญา
ถือเลขวัดสองคนตนแดงแปดร้อย
น้องคำให้นางมูลชา มาแล้ว
เข้าลงมาโน่
หนึ่งสองสาม
โอ้ย นะ เพิ่นยังไม่ได้จุบเลยลูกเพิ่นเฮ็ดที่สิได้ นี่ นี่เห็นบ่ เห็นบ่พอกันปะ มันนั่นเลยลูกมันเนี่ยแขกเพิ่นหลายได้ปะ
เออสามเทื่อ ผัวก็ให้พรเมียละบัดนี้
จับ
แพงกันเลยก็เว้าไปเลย
แป้ง
แกันไหน
แป้งกันเด้อ
ทางไหนนี่ลูกเต้ากันนี่ลูกครับลูกคูณเนาะ ผัวเดียวเมียเดียวไหนมียางกัน แบ่งปันกันใช้เป็นนั่นแหละหาเงิน
จับชื่อต่อกัน
ชื่อได้ให้มีใจสองได้บาทนี้ เอาได้เป็นผู้บ่าวผู้สาว
เออเป็นครอบเป็นครัวได้บัดนี้เออ ที่เจ้าได้เป็นรักในเฮือนในชามนี่บัดนี้นะ
เว้าให้เมียได้บัดนี้เว้าเว้าให้เมียได้
ไม่ได้สิหักสิแพงกันที่เจ้าก็เว้าไป
ยัง
เออ
เว้าให้แม่บัด เราเป็นผัวเมียเดียวกัน เออตอนหมักกันคือบ่บอก ตอนหมักกันแบบเดียวกันหมักกัน เจ้าบ่
ดูแลลูกเมีย นอกใจเมีย
เมียถือว่าตัดสินใจได้แล้ว
เจ้าแล้ว เมีย
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วมีใจสองกันแล้วเออคอยกันคือกัน เออหักเจ้า จนชั่วชีวิตแหละเนาะ ทำกำแก้ว มากันเจ็บกันออมหมดแล้วเนาะให้หักให้มีน้ำกันเออมีหยังไก่ปรึกษาหารือกันเนาะ
ให้หักให้แพงกันตลอดไปเลย
หักพี่หักน้อง ຮັກພໍ່ຮັກແມ່
ຢ່າລືມພໍ່ລືມແມ່ມາເປັນຝຣັ່ງ
ມີຫຍັງກໍຊ່ວຍເຫຼືອຊຶ່ງກັນແລະກັນ ເອີ ອັນໃດກໍຍາດພີ່ນ້ອງທັງເມຍທັງຜົວກະດາຕ້ອງໃຫ້ເບິ່ງແຍງກັນເນາະ. ລັກໆແຫຼະເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງດຽວນີ້ສະໄໝໃໝ່ເນາະ ສະໄໝໃໝ່ນີ້ເຂົາເວົ້ານີ້ໄດ ເຂົາວ່າສະເໝີພາບຍິງຊາຍ ໜຶ່ງແລ້ວແມ່ນຜົວນີ້ກັບເມຍນີ້ໃຫ້ສ່ຳກັນ ມີຫຍັງກໍໃຫ້ລົມກັນເນາະ ປຶກສາຫາລືກັນ. ໂອ້ ຂ້ອຍຊິຊື້ອັນນັ້ນໃຫ້ປຶກສາກັນ ຂ້ອຍຊິເຮັດອັນນີ້
ເອີຍຫອມແນ່ຊະ
ໄຂ່ນີ້ຫາກໍຕົ້ມ
ບໍ່
ກໍຢ້ານຕົ້ມມັນບໍ່ແຊບ.
ເອີ
ທຳມະດາມັນຕົ້ມໝົດຄືນ
ເຂົ້າກັນບໍ່ເຂົ້າກໍຢ່າ
ໂອ້ຍ ດີແລ້ວ
ดีแล้ว เออ
เข้าเลยกัน
ดีแล้ว
ລຸ້ງ ເອີ ແກະກໍບໍ່ອອກ
เออจะมาต้มหลายเดี๋ยวมันแค่ได้เกินกูต้องอายแค่
กันลูกแกยาก
แกะก็ยาก
อ่อนใจกัน
ได้ร้านเต็มบ้านเต็มเฮือน
อืม
ຊຸມວ່າມາແຕ່ເດິກແຕ່ໄກອີ່ຫຼີໄດ໋
มุ้งข้าวโพดเลย ในข้าวเคยเลือกมากินได้
ใหญ่ดิ
เลิกกินนะเราแก
คำใหญ่เลยเด้อ
เออ
จะนั่งหมดปากได
น้ำเตรียมมาแล้วก็
เออ
ตัดเสีย
เอาน้ำเกม
เบิ่งกันเนาะ หากันแพงกัน
มือมือขวาป้อนไข่อ้ายมือซ้ายป้อนไข่นาง เออ
ป้อนไข่
เออ
ก่อนได้จะหอมกันเนาะ
เจ้าแค่หน้าไม่ต้องแค่ไข่
เออ
โลด
แซ่บเลยเนาะ
เอาน้ำเอาน้ำให้เราใกล้ๆนี่
แซ่บ
โอ้บ่นอนนี่น่วมขัก
ยังทันได้เด้อภาพหอมแก้มเด้อ
เจ้าของเป็นคนเลือกเองเนาะ
นอนนุ่มแล้ว
ได้เอาน้ำบ่
เดี๋ยวเอาน้ำมาเลยนี่เราน้ำ
ครับแค่ดาวน้ำเด้อ
ตอนนี้นะแม่นะป้อนลูกบ่แล้วนะลูกมันก็จะป้อนแม่บัดนี้เด้อ
บ่แย่งแม่
กินบ่ได้เนาะ
นี่แหละกินได้เออ
เอาว่าน้ำที่เหี่ยวสะบอนบ่
น้ำเหี่ยวเต็มเต็มเหี่ยวเบิ่งไปเลยหอมแก้มแล้วแล้วต่อตัวนี้บ่บัดนี้
เออต่อเฮ้ยได้ได้บาท
จำตัวได้บ่
ถึงกันแล้วถึงกัน
ถึงกันแล้วถึงกันแล้ว
โธ่
หวาน
หอมแก้มบาดหวาน หอมแก้ม
เออแม่ลูกผัวหอมเมียก่อนนะเองลืมผัวหอมเมียก่อน
เอ๊ะอ้าว
เวน
เอาไหม
อีกเจ๊บัตรนึงฮะ
เอกเอก
หนึ่งสองสาม
นิ่งไหม
เอ
เฮ็ดภาพนิ่ง
อ
เอาลงเลยนะเจ๊
เฮ็ดภาพนิ่ง
เออ
เอา
นั่น
หัวบัดนี้
บัดนี้เมียหอมผัวนะบัดนี้เฮ็ดภาพนิ่งได้
เฮ็ดหน้าสิหวานๆแน่
เออยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้มงาม
เออหอมบัดนี้จึงไว้ก่อน
เออ
ฮะ
จุ้งจุ้งไว้จุ้งไว้
บ่เห็นซ้ำ จึงไว้พ่อ
จึงไว้จึงไว้
อีกบัดนึง
เออ
เดี๋ยวเราผ่ากลมหัวแพงแล้วเนาะ ไปใส่มาดีกินข้าวกินน้ำได้แล้ว
เออเอา
เอา
โอ้ยตัดภาพมาบัดนี้ก็ค่ำมืดแล้วเมียนโต๊ะเมียนตั่งเมียนเครื่อง ก็ยังบ่แล้วปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่าเครื่องยืมเพิ่นมานำ ตอนที่ไอ้ไอ้ธงเพิ่นเปิดคลิปให้ทางน้องแหลก็ทางน้องแหลก็บ่ได้เปิดคลิปก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อ มาบัดนี้ก็ค่ำเมียนของ
เครื่องแม่นแล้ว
โต๊ะตั้งเพิ่นเรียบร้อยมีแต่ท่าให้เพิ่นมาเอาเนาะพี่น้อง แล้วแล้วงานของน้องแหล่บัดนี้เอ้าจากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อก็ขอบใจผู้ใหญ่ทุกๆท่านแม่ใจดีทุกๆท่านที่เพิ่นซอยน้องแหล่มาก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้เพิ่นปลอดภัยโดยจากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี